สวัสดีคร
ครับผมสวัสดีครับ
ับสวัสดีครับพี่น้องยูทูบทุกท่านครับ วันนี้ก็เป็นอีกมื้อหนึงครับ
งาน
วันหยุดครับ
วันหยุด
อันนี้ที่ไปใช้ห้อง
โอ้สิเอาบักไอ้มะละกอนี่นะครับ ไปฝากหมู่ครับผมอยู่ปากกล้วย
ฝากโง่เนาะ อืม ไปฝากไปตอนเพิ่น
แม่นครับผม
นะครับจังซี่แหละครับแรงงานไทย นี่ก็บอไซครับบอไซขอนแก่นครับ
แม่นครับ
ครับ วันนี้ไปกันสองคนครับพี่น้อง ไปหลักของตอนเพิ่น
โอ้นี่แหละครับผม
บ่หลายบ่เพิ่นจังได
บ่หลายแล้วครับผม
เนาะ
ครับ
โอ้ครับพอได้ตำอยู่ครับพี่น้อง
คงว่าได้ตำ
พอได้ตำพอได้ปันกัน
ว่าได้ดูดนิ้วอยู่ครับผม
<laughs>
ไปไปไหน
ไปครับไปครับเดินทางครับ
ไปครับผม
ไปกันเลยครับ
ครับ
อ้าวเห็นก็จะเป็นป้ากล้วยครับ ป้ากล้วยครับพี่น้อง โอ้ <laughs> รถนะ โอ้ตอนนี้ก็ถึงแล้วครับพี่น้อง ขอใส่มันมาหอดแล้ว
ผม
แต่จังใดเขาจังที่ได้เข้าไปวะนี่
โอ้โทษล่ะครับผม
ต้องโทรอย่างเดียวเนาะ
โทษอย่างเดียวครับ
ครับพี่น้อง ต้องต้องทดใส่โทรศัพท์ครับโทรบอกให้เพิ่นเปิดให้ครับเพราะท่านบ่ได้เข้าไปครับ
ครับ
ต้องได้รับอนุญาตครับ
ตู้ไฟฟ้าครับผม
เป็นประตูไฟฟ้าครับ
บ่แม่นช็อตเด้ครับผมใส่
อ่า
เบอร์โทรเปิดเอา
ใส่เบอร์โทรเปิดเอา แบบแบบกดเบอร์จังมีรหัสเล่นวะเปิดเลยโอ
ครับผมกดเบ้อร์นี่ครับ
ครับพี่น้อง เดี๋ยวครับ รอสักครู่ครับ
อ้าวเปิดประตูให้แน่นี่
โอ้คุณครับกระบองเพชรครับ ต้นนี้ใหญ่เลยเป็นป่าเลยกระบองเพชรกันเลยงามตาไหน
โอ้เริ่มได้กินหมากอีกแล้วตัวนี้ครับ
โอ้สุกแล้วตอนนั้นเริ่มสุกแล้วตอนนั้น ครับ ครับพี่น้อง เปิดแล้วคนใส่โทรศัพท์เปิดแล้วครับ
เออโทรบอกมันวางแผนกันนี่ละวางสายไป
<laughs> นะครับ โอ้มีเซ็นเซอร์บ่ <laughs> โอ้โห โอ้ ขับรถมือเดียวครับ ขับยากอยู่
โอ้กำลังกินข้าวอยู่ติ
เอาละครับ ครับพี่น้อง เนี่ยสวน สวนครัวของ หมู่บ่าวไทยเพิ่นครับ นะครับมาเยี่ยมมายามเพิ่นโอ้ยเป็นตาสะออนเพิ่นปลูกสวนครัวไว้ครับ ชมเบิ่งครับพี่น้อง โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะพาย่างเบิ่ง สวนครัวเพิ่นโอ้ ครับ มะเขือพี่น้อง ยังงามเลย ระบบน้ำสปริงเกอร์ครับ โอ้แต่สะออนครับพี่น้อง บักพริกครับ กำลังกำลังเป็นหมากครับ ดกคักครับโอ้ โอ้ ครับ เห็นชัดๆเลยพี่น้อง เพิ่นก็ปลูกไว้อยู่ไว้กินนะครับ ปลูกไว้อยู่ไว้กินครับ แนวครับ ครับ คนไทยครับสุดยอดครับ แรงงานไทยในอิสราเอล ตะไคร้ มีครบเครื่องครับ ครบเครื่องหมดเลยทั้งตะไคร้ ทั้งพริก ครับ อู้ ครับพริกแอปเปิลครับ พริกครับ เดี๋ยวเบิ่งระบบน้ำครับ เบิ่งระบบน้ำครับพี่น้อง สปริงเกอร์ครับ สปริงเกอร์ แบบ แบบใดผมก็บ่เข้าใจแล้วครับ ครับ บวบครับพี่น้องโอ้ยพุ่น จะสอนพี่น้อง บวบ โอ้ ยอดนอนครับใส่แกงหน่อไม้นี่โอ้คักเข้ากัน เดี๋ยวไป ชมด้านกันครับ ชมด้านนั้น อ่ะครับ สวัสดีครับ <laughs> โอ้เพิ่นครับครอบครัวเพิ่นเฮ็ดให้กินกินแรงอยู่ ได้หยังกินน้อครับ โอ้ยผม มาชมสวนงามๆนะครับโอ้ยก็ปลูกไว้งามหลายแท้ดอก มะเขือเพิ่น ครับมีอยู่ครับ ครับมีมาเรื่อยๆอยู่หมู่เพิ่นเอามาให้อย่างเดียวก็ได้ ครับ โอ้ยสะออนบักพริกเพิ่นครับดก เฮ็ดกินเองครับ เมียบ่ได้อยู่นำคือว่าล่ะโอ้เพิ่นครับ นี่ไปตู้ครับ ยังรักครับพี่น้อง เบิ่งครับเดือนสะออนครับ โอ้ยงามครับ ดอกเต็มเลย เม็ด สวนครัวครับสวนครัว อย่างงามเลย มีหลายอย่างครับ ด้านนอกผมก็จะเป็นสวนสมครับพี่น้อง สวนสม พี่น้อง เดี๋ยวเราทำพาชม รอบๆหม่องพักหม่องอาศัยของ แรงงานไทยในอิสราเอลครับ เป็นแคมป์อีกแคมป์หนึ่งที่ ได้รู้จักกันครับ ของหมู่บ่าวไส้เพิ่น มาด้านนี้ อาจจะมี ปลูกของอยากของกินแหละครับ ปลูกไว้ ปลูกไว้เพียบเลยโอ้ ครับพี่น้อง เอาเบิ่ง เอาเบิ่งสวนอ้อยครับ สวนอ้อยครับพี่น้อง โอ้ กำลังไหน้ำอยู่เลยครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะพาเบิ่ง ระบบ หัวใจน้ำแบบใด เบิ่งครับพี่น้อง ครับหัวใจเป็นเป็นละอองครับ เป็นละอองพ่น พ่นฝอยครับ ครับ เป็น มันเทศครับโอ้ยอย่างงามเลยครับมีต้นมะขามพร้อมพี่น้อง ต้นมะขามก็มี นะครับ ตัวน้อย โหระพาครับโหระพา โหระพาก็มี โอ้โซนมันก็เป็นตะไคร้ครับ เป็นตะไคร้ มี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 กอไผ่พร้อมครับ กอไผ่พร้อมครับมีไผ่พร้อม ปลูกไผ่พร้อมครับ นี่ครับกำลังให้น้ำอยู่ครับพี่น้อง นี่แต่แนวอยากน่ากินครับ เอออย่างคักเลย ครับ ตามบ่าวไส้ไปครับพี่น้อง นี่ครับ เบิ่งสวนครับด้านนี้ก็มีอีกสวนหนึ่งครับ โอ้คน โอ้เพิ่นปลูกของกินไว้หลายครับเนาะ โอ้คนโอ้บักเขือครับพี่น้อง เขือ เขือยาวครับ เขือยาวครับพี่น้อง โหระพาครับพี่น้องงามๆเลย โหระพาพริก โอ้มีหลายอย่างครับ นี่ครับ กำลังให้น้ำเลยครับ กำลังให้น้ำเลยพี่น้อง สปริงเกอร์กำลังให้น้ำครับ ต้นกุ้ยช่ายครับ หรือผักแป้นบ้านเฮาแหละครับพี่น้อง ผักแป้น กุ้ยช่าย กุ้ยช่าย เป็นผักบุ้งครับ ผักบุ้งครับพี่น้อง โอ้อย่างงามเลย ผักบุ้งก็ได้ เดี๋ยว เดี๋ยวบ่าวทองคำพาไปชมมึง หลายอย่างครับมันปลูกไว้ อืม มะเขือพี่น้อง ต้นต้นมะเขือครับ ต้นมะเขือครับพี่น้องโอ้ยหมาง่ายเลย บน้ำยศครับ โอ้เบิ่งครับ มะเขือครับ น้ำยศครับพี่น้องกำลังออกเลย งามๆครับ ปลูกไว้อยากไว้กินนะครับพี่น้อง ของพี่น้อง เพิ่นปลูกไว้ บ่าวทองคำก็มีโอกาสได้มา สองครั้งนี่แหละครับมาหามาเล่นน้ำเพิ่นอยู่นี่ก็ บ่ใครมีเวลาโอ้ดกคักครับพริก ดกๆเลย สุดยอดครับ แรงงานไทยในอิสราเอล ขยันครับพี่น้อง ปลูกไว้อยากไปกิน มีแต่ของกินเลยของเพิ่น แต่ว่าหม่องบ่าวทองคำอยู่น่ะบ่มีพื้นที่ปลูกหรอกครับ พื้นที่ปลูกบ่มีหลาย เบิ่งหมาก หมากแฟงครับ หมากแฟงหมากหยังเนาะ ผู้ใดรู้จักเนาะ ฟักฟักแฟงเนาะ เบิ่งครับงามๆครับพี่น้อง มีแต่หมากใหญ่เลย โอ้ ยังคักครับ ปลูกไว้ อืม หมากอ่อนโอ้เป็นหมาก ครับพี่น้อง ให้กลับแล้วครับ
กลับแล้วครับผม
เอาแล้วครับผม
ได้เวลากลับแล้ว
ได้เวลากลับแล้ว
นะผักให้กับคงกับเขาต่อ
อ่า อืม
โอ้ยพันได้กินกิน
อ่าเดี๋ยวต้องกินไว้ตะเวน
อืมบ่ค่อย
ครับ เที่ยวมาหากันจังซี่ครับพี่น้อง
ฮะ
มายังกินข้าวซะบ่แม่นอีหลี
จากนี้มาก็บ่ไกลครับ บ่ไกลครับ
เพราะว่าแล้ว ค่อยอันนั้นค่าไปช็อปอยู่ไปช็อปโทรหาตัวเดี๋ยวเราเราเย็นเย็นจังหน่อยล่ะเดี๋ยวมาเด้อวะ ไปช็อป ไป
ไป กลับกันครับบัดนี้ ครับผม
ครับผมมาเนี่ย
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ พากันกลับห้องกลับบอลครับบัดนี้
ได้ได้อีหยังครับผม
ได้ของฝากครับ ของฝากครับ ของฝากครับพี่น้อง
ได้กะหล่ำดี
กระหลำครับ กระหลำหมูเพิ่นให้ หมูเบาไส้นะครับเพิ่นให้ กินได้มาสั่น
ครับผมไป
เอาไปบอกกันคลิปหน้าครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ